วัดทรายขาวหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่แห่งนี้มีที่เที่ยวเยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะพาไปบ่อเต่าต้นตะลิงปลิงแล้วก็ศพหลวงปู่ผันที่ไม่เน่าทุกคนดูบรรยากาศดีมากนะฮะคืนนี้เราจะนอนที่นี่หาทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยออนไลน์ไลฟ์สดตรงนี้ทุกคนที่นอนสบายมากไม่ต้องห่วงทุกคนมีฟงมีไฟพร้อมน้ำห้องน้ำสะอาดสะอ้านทุกคนวัดทรายขาวมาไม่ไกลจากโรงแรม Wsotel Hotel ทุกคนเป็นโรงแรมแถวมอทักษิณราชภัฏสงขลาทุกคนไปดูสิบรรยากาศดีมากรีบไปถ่ายก่อนจะได้โพสต์แล้วก็เก็บนี้แต่ช่องที่กำลังถ่ายอยู่ยังโพสต์ไม่ได้ต้องรอ Wi-Fi เวลาพรุ่งนี้เราจะไปเช็คอินที่ Wsotel ทุกคนจ้ะต้นไม้สวยมากดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้กำลังจะออกดอกเนี่ยสับปะรดสีเห็นไหมมันจะขึ้นมา เนี่ยนอนตรงนี้ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวจะไลฟ์สด TikTok ด้วยทุกคนจ้ะนี่วัดทรายขาวนะฮะสงขลานะจ๊ะอย่าสับสนกับ น้ำตกทรายขาวที่ปัตตานีนะฮะจริงๆหลวงพ่อทวดเนี่ยนะครับไปทั่วประเทศหลายจังหวัดมากสร้างองค์จริงของท่านรูปใหญ่โตนี่แต่นี่องค์จริงตัวใหญ่องค์ใหญ่แล้วก็เต็มองค์ด้วยเพิ่งทำพิธีเบิกเนตรเมื่อเช้านี่เองเปลวสีเงินก็มาพลเอก อะไรนะคุ้มฉายาน่ะที่เป็นองคมนตรีก็มาเป็นประธานแทนพระองค์ทุกคนนี่ค่ะ นี่เป็นโรงครัวนอนได้มีพัดลมทุกคนจ๋าเรามาที่นี่เพื่อจะมีเวลาถ่ายทำคลิปต้นทุเรียนเห็นไหมมีต้นทุเรียนยักษ์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดู ศพหลวงปู่ผันด้วยดีไหมทุกคน ทุกคนจะกล้าดูไหม ศพไม่เน่าศักดิ์สิทธิ์มากชาวมาเลเขาจะชอบมานะ วัดที่นี่นี่วันนี้ก็มากันเยอะเลยวัดหาดใหญ่ในเขาก็ไปหาดใหญ่ในกันมาที่นี่ก็ทุ่งหวังตรงนี้เรียกว่าทุ่งหวังก็คือวัดทรายขาวทุกคน เนี่ยโบสถ์สวยทุกคนดูสิเมมเต็มอีกแล้ว เราก็จะพูดเมมเต็มๆก็โพสต์ไปเนาะ ต้องนั่งลบเมมเสียดายอ่ะเมื่อกี้เพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ก็หลายคลิปยังไม่ได้โพสต์แล้วจะมาลบจะเลือกลบคลิปก็ไม่รู้จะลบคลิปไหนเพราะสำคัญสวยๆทั้งนั้นเลยบรรยากาศแบบสดๆใหม่ๆบางทีเกาะหลีโป้งหลีเป๊ะเกาะกูดคาบาน่าเชียงใหม่ลำพูนลำปางชุมพรการ์เด้นอย่างเงี้ยโรงแรมดีๆที่พักหรูๆเราก็ไม่อยากจะลบดูอาคารสวยเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราบอกไปในคลิปนี้สั้นๆค่อยมีโอกาสพรุ่งนี้เช็คเอาท์จากที่นี่แล้วก็ไปWsotel โรงแรมนะฮะเดินไป2 กิโลกว่าเราเอ้ยนี่ต้นมะปรางเหรอก็จะค่อยเก็บบรรยากาศอีกทีหนึ่งทุกคน สวยมาก นี่หาญาติโยม ศพหลวงปู่ผันเข้าทางไหน อันนี้ดอกโศกใช่ไหมสีส้มๆอ๋อนี่ไงพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาที่มาวันนี้เป็น ประธานนะครับ นี่ฮะประตูวัดเราเดินออกไปเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าไปสี่แยกแหยงตรงนั้นก็จะเข้าไปอีก10 กิโลก็จะเป็น สามแยกสำโรงทุกคนที่มีโรงแรม Wsotel ทุกคนจะไป ศพของหลวงปู่ผันอยู่ตรงไหนนะ ที่ดังสนั่นลั่นโลก นะฮะนี่โบสถ์สวยไหม โบสถ์ใหญ่มาก แต่ว่ายังไม่ใหญ่เท่ากับที่วัด ที่เราไป วันก่อนนะฮะที่เอาเต่าไป วัดอะไรนะที่ตลิ่งชันจำได้ไหม เนี่ยก็มีนวดแผนโบราณด้วยทุกคน อันนี้รูปภาพ มุมสูงของหลวงปู่ทวดที่นี่ อ๋อนี่ไงทุกคนหลวงปู่ผันศพไม่เน่า นี่ค่ะ คนนั้นนอนอยู่ว้าวทุกคนดูสิกล้าดูไหม ศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนจ๋าศพไม่เน่าเลยเป็นเหมือนทองคำเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนอนอยู่ข้างบนนี่ หลวงปู่พูดภาษาจีนได้ด้วยมาลี นี่ทุกคนศาลาสวยมากตรงนี้จะเป็นศาลาของหลวงปู่ทวดอีกอันหนึ่งองค์เก่าแต่ถ้าองค์ใหม่ที่เต็มองค์นะครับที่เปลวสีเงินเป็นออโต้โผในการที่นี่ฮะสร้างสำเร็จสมทบทุนเป็นสะพานบุญอย่างองค์ใหญ่มากทุกคน ดูแล้วใช่ไหมใน EP ที่แล้วนี่เราชอบบ้านหลังนี้มาก ตรงนี้จะมีขวามือจะมีบ่อกบด้วยทุกคนไม่ใช่บ่อกบสิบ่อเต่าพูดผิดพูดถูกแล้วก็มีต้นตะลิงปิงนี่ไงพูดถึงต้นตะลิงปิงก็โผล่ตรงนี้เลย จะเก็บไปต้มเลยไหมต้มส้มตะลิงปิงอร่อย นี่ตะลิงปิง สวยไหมดกด้วยทุกคน อุ้ยออกลูกดกร่วงดูสิไม่มีใครกิน เดี๋ยวไปลบเมมเครื่องนี้ เมมเต็มอีกแล้วเคลียร์กันไม่ไหว มีบ่อกบอยู่ตรงนี้ มีต้นเกล็ดมังกรด้วย อันนี้ต้นช้องปีกนี่ต้นเกล็ดมังกร สวยทุกคนดูสิ นี่เกล็ดมังกรพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นี่เป็นอย่างนี้เลย หายากนะนี่เต่า เป็นเหมือนสวนสัตว์น้อยๆนะท่านอยู่ใน เต่าปลอมมีที่มีเห็นโผล่มาเมื่อกี้ไปหลบไปในนั้นแล้วมั้ง อ่ะมาตรงนี้ นี่ก็เกล็ดมังกร ไม้ด่าง นี่เกล็ดมังกร อันนี้เต่านี่ไง3ตัวตรงนี้4ตัวตรงนั้น นี่เต่าตะนุ ใช่ไหม ไม่เหมือนกันเนาะกับคนละพันกับที่เราไปเจอที่เอาไปปล่อยที่วัด อภัยเขตทารามตรงสถานีรถไฟ บ้านนาสารนะครับทุกคน อย่างนั้นจะเป็นอีกพันหนึ่ง วัดจำปาจำได้แล้ววัดจำปาอีกวัดหนึ่งวัดตลิ่งชันที่เราไปเจอเต่าด้วย วัดจำปาก็มีโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกำลังสร้างอยู่ทุกคน ไปเดี๋ยวเราพาไป อันนี้ต้นเชอร์รี่ไทยครับทุกคน เชอร์รี่ไทยนี่มีลูกด้วย เห็นไหมเชอร์รี่ไทย ชอบเรือนนี้จังเลยใครอยากได้บ้าง นี่ตะลิงปิงเราค่อยมาเก็บดีป่ะไม่นั้นมันจะร่วงเสียของหมดเลยนี่ เนาะ ร่วงเสียของหมด มีเรือนไทยไป จะพาไปริมน้ำเครื่องนี้ก็จะเต็มอีกแล้วเมม ไม่ได้โพสต์เลย เพราะว่าต้องใช้ Wi-Fi ที่โรงแรมเราจะเช็คอินโรงแรมพวกนี้ W นะโรงแรมชื่อ WS Wsotel WS Sotel ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรให้จำง่ายๆทุกคนอาจจะคุ้นหู Wsotel โรงแรมนะ สวยมากอยู่ตรงแถวราชภัฏสงขลาหอทักษิณ เขาบอกว่าส่วนอีกวัดหนึ่งที่เป็นสาขาของที่นี่จะอยู่บนเขาใช่ไหมหลงเขาเขาเรียกว่าอะไรนะวัดหลงเขาสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนต้องถามหากันเอง นี่หลวง เขาเป็นศาลา เป็นอาคารประดิษฐานหลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์เดิมองค์อีกองค์หนึ่งดั้งเดิม ที่วัดนี้สร้างขึ้น แต่องค์ใหม่วันนี้เปิดเนตรพิธียิ่งใหญ่มากมีลำมโนราคนหัวลุกน่าภูมิใจมากเมื่อคืนก็มีการแสดงมโนรา นะประทับใจที่สุดนะฮะภูมิใจที่สุดในมรดกโลกของไทย เห็นไหมฮะนี่หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่องค์เต็มองค์ นี่ฮะห้องน้ำสะอาดสะอ้านทุกคน ไปทำธรรมชาติสวนยางสวนทุเรียน ศาลาที่เราจะนั่งทำงานทำไลฟ์สดออนไลน์อยู่ตรงนู้นทุกคนริมน้ำสบายมากมีปลั๊กไฟด้วยทุกคนแต่ถ้าเกิดใครจะมาพักผ่อนตรงนี้เปิดพัดลมได้นะ นี่ฮะ เป็นคล้ายๆศาลาอเนกประสงค์ทุกคน มีบึงน้ำสวยด้วยนะตรงนั้นนะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นเมืองโบราณ100 ปีนะที่เราอยู่เนี่ยทุ่งหวังสงขลานะพืชพันธุ์ดีทุเรียนมะพร้าวน้ำหอมกราบนอบน้อมหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ศรัทธาเลื่อมใสหลวงพ่อผันศพไม่เน่าไงวัฒนธรรมสัมพันธ์สารศาสนาประเพณีงามตาประชาผาสุขใจด้วยทุกคนคำขวัญของทุ่งหวังสงขลาทุกคนจ้า ประทับใจที่สุดนะฮะเราโชคดีที่สุดแล้วที่เกิดเป็นคนไทยวันนี้นะ ได้มางานเห็นไหมหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดเต็มองค์องค์ใหญ่เดี๋ยวเราไปเคลียร์เมมก่อนทุกคนไม่นั้นถ่ายไม่ได้โพสต์อีกแล้วก็เต็มแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เต็มบ่อยลบแล้วลบอีกเนี่ยจะต้อง TikTok เนี่ยจะคลิป TikTok คลิปขยะคลิป อะไรเขาเรียกนั่นแหละที่มันสั่งสมอยู่แล้วก็ถ่ายได้1 นาทีมันก็ตัดไปก็ต้องโพสต์เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเสียโอกาสทุกคนนี่หาที่นั่ง ไลฟ์สด ทำงานทำหลักสูตรออนไลน์ตรงนี้ได้เลย อากาศดีมากทุกคนมีปลั๊กไฟเห็นไหมฮะ สับปะรดสี นะฮะนี่เย็นๆที่นั่งม้าหินอ่อนนอนเล่นได้สบายสบายบรรยากาศดีมากเห็นหลวงพ่อทวดหันหลังอย่างนี้เลยทุกคนตื่นเช้ามาก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเดินเลี้ยวซ้ายไป2 กิโลขึ้นรถไป10 กว่ากิโลก็จะเป็นโรงแรม WS Wsotel ทุกคน Wsotel Hotel นะฮะเป็นโรงแรมหรูหราที่แบบ เป็นที่เรียกว่าพูดถึงนะฮะ นี่ฮะทุกคน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า พรุ่งนี้ไปเช็คอินกันที่ Wsotel ครับทุกคน แล้วก็อาจจะไปสวนอ๋อทางผ่านด้วยนะก่อนจะถึงถ้าไปจากนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์สงขลาด้วยน่าสนใจไหมถ้ามีเวลานะทุกคนเรามีเวลาจำกัดก็ต้อง เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอเค